กลับเข้ามานะครับในช่วงของ Top Bit Insight นี้ผมยังอยู่กับแขกรับเชิญของผมนั่นก็คือคุณอรมนทรัพย์ทวีธรรมอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศคุยกันถึงภารกิจพันธกิจหน้าที่สำหรับปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และน่าจะต่อเนื่องไปด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วปีหน้าที่เราเป็นเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกเนี่ยมันไม่ได้จบแค่หกสิบห้าใช่ไหมท่านอธิบดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็จริงๆถ้าเป็นเจ้าภาพเอเปกจริงๆเนี่ย
เอามันจบปีหน้าแหละ
วาระละหนึ่งปีนะคะเราก็
อ่าอ่าแต่ว่าภารกิจอ่ะมันจะต้องต่อเนื่องไปอยู่เรื่อยอ่า
ค่ะ ภารกิจมันจะต้องต่อเนื่องไปค่ะ
ทีนี้ถ้าฟังท่านอธิบดีปีหน้าภารกิจหนักอึ้งแต่ดูแล้วเหมือนกับโอ้โหไม่ได้มีปัญหงปัญหาอะไรเลยถ้าเราเดินอย่างนี้ปั๊บปั๊บปั๊บเราจะต้องก้าวกระโดดเนี่ยแต่ในความเป็นจริงมันมีใช่ไหมท่านอธิบดี
ค่ะ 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 ค่ะก็อย่างที่เรียนไปว่าเราเนี่ยมีหน้าที่เป็นหน่วยงานที่เป็น
ฮะ
ประสานในเรื่องการทำ
ฮะ
เอฟ ที เอ หรือว่าจัดทำความตกลงการค้า
อ่า ครับ
ประเด็นสำคัญก็คือทำ เอฟ ที เอ แล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้ผู้ประกอบการไทยได้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ ที่เราไป ทุบกำแพงภาษีของเขามานะคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
ก็มีภารกิจอย่างหนึ่งก็คือเราทำงานกับเครือข่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นสภาหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะคะสมาพันธ์
ฮะ ครับ
เอส เอ็ม อี สภาเกษตรกรไทยแล้วก็กลุ่มสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชน
ฮะโอ้นี่ลงลึกเลยนะ
นะคะเพราะว่า ใช่ค่ะเราก็
ฮะ
ไปลงพื้นที่นะคะ
อืม
เพื่อที่จะหาโอกาสสร้างความเข้าใจว่าเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยมี เอฟ ที เอ แล้วนะหลายฉบับกับหลายประเทศเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสที่ผู้ประกอบการแล้วก็กลุ่มเกษตรกรเนี่ยแทนที่บางทีเราจะพบว่า คนในประเทศไทยเนี่ยก็จะมีประมาณเจ็ดสิบล้านคน
ครับ
แต่หลายๆ เอฟ ที เอ ที่เราไปทำเนี่ยแล้วเราทุบกำแพงภาษีเจาะตลาดให้แล้วเนี่ยนะคะอย่าง
อืม
อาร์ เซป เนี่ยซึ่งเป็นความตกลงฉบับใหม่ที่จะบังคับใช้ต้นปีหน้าเนี่ย
ครับ ฮะ
ประชากรสมาชิก อาร์ เซป ทั้งหมด สองพันสามร้อย ล้านคน
หนึ่งในสามของโลกมนุษย์โลกแล้วนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แสดงว่า ตลาดมันจะใหญ่ขึ้นนะคะเขาเนี่ยมีโอกาสในการขายสินค้าไป
ฮะ อืม
แต่ขณะเดียวกันก็จะต้องเตรียมปรับตัวแล้วก็เรียนรู้ว่าแล้วผู้บริโภคในตลาดที่เราต้องการจะส่งสินค้าไปเนี่ยเขาชอบแบบไหน
ฮะ
ค่ะ
คือพูดง่ายๆท่านอธิบดีกำลังจะบอกว่า กรมเนี่ย
ค่ะ
ไปไป knock the door ไปเคาะประตูเขานะ
ค่ะ
เปิดเขาเปิดประตูมารับเจรจากันเสร็จเขาเปิดประตูแล้วนะ
เปิดประตูแล้ว ค่ะ
แต่คนของเราเนี่ย
ค่ะ
ต้องเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนตัวแต่งตัวด้วยไม่ใช่เราก็เดินไปเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นอยู่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ไม่ได้แล้วเออ
ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ได้แล้วค่ะค่ะ
ปัญหามีเยอะไหมฮะที่ผ่านมาแบบเนี้ยแบบที่คนของเราเองก็เข้าไม่ถึงหรือเขาก็ไม่ได้สนใจมีเยอะไหมท่านอธิบดี
ค่ะ ค่ะ ก็มีที่บางทีคนจะไม่รู้จักนะคะว่า เอฟ ที เอ คืออะไร
อืม
และเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากที่เราไปทำ เอฟ ที เอ นะคะแล้ววิธีการที่เขาจะ
โอ้
หาข้อมูลเนี่ยทำอย่างไร เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะดูง่ายๆเลยว่ารายการสินค้าเนี่ยมันจะมีเยอะ
อืม ฮะ
แล้วก็เขาสนใจส่งไปประเทศไหนนะคะเขาก็สามารถที่จะตรวจดูเพราะเดี๋ยวนี้ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเผยแพร่ต่อประชาชนอยู่แล้วนะคะอยู่ในเว็บไซต์ของของกรมเจรจา
ครับ อืม
สิ่งเหล่านี้เราไปพูดคุยกับเขามากขึ้นนะคะ
ฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราให้เขาวางแผนธุรกิจด้วยว่าถ้าถ้าจะไป แบบไม่เหนื่อยแล้วก็ได้ประโยชน์เต็มที่เนี่ยก่อนจะไปก็ควรจะต้องมีการวางแผนธุรกิจค่ะ
อ่าคือคือคือมันไม่เหมือนเมื่อสมัยก่อน
ค่ะ
ถ้าคุณอยากจะได้ข้อมูลคุณอาจจะต้องไปที่กรมหรือไปที่หน่วยงานราชการแต่เดี๋ยวนี้มันอยู่แค่ปลายนิ้ว
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ช่วยกรุณาคลิกเข้าไปดูหน่อยอย่างนี้หรือเปล่าแต่ที่ผมได้ยินมาเอาขอขออนุญาตนะท่านอธิบดีในในเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เอฟ ที เอ
ค่ะ
เอ่อผมไม่แน่ใจว่าผมตกยุคไหมผมอาจจะเป็นไดโนเสาร์ก็ได้แต่มันมักจะมีความเข้าใจผิดหรือมักจะมีข่าวมาว่าเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเสียเปรียบจากการทำ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอฟ ที เอ บ่อยมากเลยจริงไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าเกษตร
เอ่อต้องต้องเรียนว่านะคะจาก ตัวเลขที่เราติดตามสถิติเนี่ยปรากฏว่าสินค้าเกษตรเนี่ยเนื่องจากเราเป็นผู้ผลิตและผู้ส่งออกสินค้าเกษตรเราได้ประโยชน์จาก เอฟ ที เอ เยอะมากนะคะโดยเฉพาะอย่างส่งออกไปอาเซียนประเทศอาเซียนเองก็มีการนำเข้าสินค้าจากเราหรือส่งออกไปจีนเนี่ยอยากจากตัวเลขที่ได้เห็นเนี่ยค่ะอย่างผลไม้ต่างๆสินค้าอาหารอาหารแปรรูปนะคะ
ฮะ อืม ฮะ
สินค้าอาหารสัตว์เลี้ยง นะคะอาหารทะเลอาหารประมงเป็นต้นเนี่ยค่ะเราได้ประโยชน์จากประเทศที่ทำ
อืม
เอฟ ที เอ กับไทยเนี่ยเขาลดภาษีลงมาส่วนใหญ่แล้วไม่เก็บภาษีจากไทยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องใช้ประโยชน์จากตรงนี้
ฮะ หมายถึงว่าหักกลบลบหนี้อะไรกันแล้วเนี่ยเรา
ใช่
เราเป็นบวกว่างั้นเถอะ
เราเป็นบวกค่ะเราเป็นบวกค่ะ
เอ้ย แล้วทำไมข่าวออกมาว่าเราเนี่ย เอฟ ที เอ เสร็จแล้วต้องโดนทุ่มตลาดเราต้องมีสินค้าจากนู้นทะลักมาเกษตรกรเราลำบาก เด็กจะได้ยินอยู่เนือง
ค่ะ คือคือคือจริงๆเนี่ยก็คงจะต้องพยายามทำความเข้าใจมากขึ้นนะคะ
ๆอืม
ข้อดีโอกาสก็มีนะคะเราสามารถส่งสินค้าออกไปได้
ครับ ฮะ
มากขึ้นเพราะว่าโอกาสเรามีมากขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยค่ะการทำ
อืม
เอฟ ที เอ เนี่ย นอกจากเราไปขยายตลาดต่างประเทศแล้วเนี่ย
ครับ
เราเองเนี่ยจำเป็นจะต้องเจรจาต่อรองและบางอย่างเราก็ต้องลดภาษี
ฮะ
นะคะที่เราเก็บกับสินค้านำเข้าด้วยนะคะ
ฮะ
ซึ่งตรงนี้ค่ะ ในการเข้าไปพูดคุยลงพื้นที่เนี่ยเราก็ชี้แจงว่า จริงๆประเทศไทยก็มีมาตรการอยู่นะคะ
อืม
ถ้าเกิดมีการทุ่มตลาดจากสินค้านำเข้ามามากเนี่ย เรามีมาตรการอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์นะคะสามารถที่จะใช้เก็บภาษีเพื่อตอบโต้สินค้าที่ทุ่มตลาดเข้ามานะคะตรงนี้เรามีมาตรการเพียงแต่ว่าผู้ประกอบการอาจจะยังไม่ไม่ทราบตรงนี้และขณะเดียวกันเนี่ยค่ะขณะนี้กระทรวงพาณิชย์อย่างท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านจุรินทร์เนี่ยก็พยายามผลักดันให้มีการจัดตั้งกองทุน
ฮะ
เอฟ ที เอ นะคะเพื่อเข้ามาช่วยเหลือผู้ที่เสียเปรียบหรือได้รับผลกระทบทางลบเนี่ยจาก
โอ้
เอฟ ที เอ ก็สามารถที่จะขอใช้เงินจากกองทุนนี้เพื่อเอามาพัฒนาปรับปรุงนะคะเสริมสร้างศักยภาพ ของตัวเองได้นะคะเ,
อืม ฮะ
เดิมเนี่ยเราก็จะมีเรียกว่างบประมาณจัดสรรเป็นรายปีเนี่ยอยู่ที่กระทรวงพาณิชย์
ครับ อืม
แต่ทีนี้เรามองว่าถ้างบประมาณจัดสรรรายปีเนี่ยมันไม่ยั่งยืนขณะนี้อยู่ระหว่างเราหารือกับกระทรวงการคลังเพื่อจะจัดตั้งกองทุน เอฟ ที เอ
ฮะ
ซึ่งเราก็คิดว่าเนี่ยค่ะพอเราเจรจาไปด้วยกับ เอฟ ที เอ กับ อี ยู เอฟ ที เอ กับสมาคมการค้าเสรียุโรปเนี่ย เราหวังว่าเนี่ยกองทุน เอฟ ที เอ ในไม่ช้าก็จะสามารถใช้ได้นะคะก็จะช่วยบรรเทาข้อกังวลของของผู้ประกอบการหรืออาจจะกลุ่มเกษตรกรที่ยัง
อืม ครับ
ไม่แน่ใจว่าเขาจะเสียเปรียบหรือเปล่าค่ะ
อืมอืมคือพูดง่ายๆถ้าผมฟังท่านอธิบดีผมเข้าใจ
ค่ะ
อย่าคิดว่าการเจรจาการค้าแล้วเราจะต้องเป็นฝ่ายได้เสมอมันต้องมีทั้งได้
ค่ะ ค่ะและเสียค่ะ
และเสีย ทีนี้ทางนี้ก็ทางทางท่านรัฐมนตรีเองก็พยายามที่จะปะทะไว้ให้ก่อนมีกองทุนอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะแต่เอาล่ะ ผมสนใจอีกเรื่องหนึ่งคือเอฟ
ค่ะ
ที เอ ฉบับล่าสุด
ค่ะ
ที่เมื่อกี้ท่านอธิบดีพูดแล้วเรื่องของ อาเซบ
อาเซบค่ะ
ประชากร สองพันสามร้อย ล้านคนนี่ถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆนะ
ใช่ค่ะ ตลาดที่ใหญ่ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันสำคัญยังไงท่านอธิบดี
ค่ะก็เอาง่ายๆ อาเซบประกอบด้วย สิบห้า ประเทศเป็น
อ่า
เอฟ ที เอ ที่เรียกว่าก้อนใหญ่ไม่ใช่แค่จับคู่กันสองคนแล้วทำเอฟทีเอ
อ่าไม่ใช่คู่คู่กันแล้วนะอ่า
อ่าแต่จับคู่กันถึง สิบห้า คนนะคะก็จะมีอาเซียน
ห้า
สิบ ประเทศ
อาเซียนสิบประเทศ
นะคะมีจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นแล้วก็ออสเตรเลียนิวซีแลนด์
ห้า โอ้โหเฉพาะจีนประเทศเดียวนี้ก็พันกว่าล้าน
ซึ่ง ใช่ค่ะ รวมกันแล้วเนี่ย สองพันสามร้อยล้านคนแล้วเราไปดู
ครับ
จี ดี พี ของเขาเนี่ยเราก็พบว่ากำลังซื้อเนี่ยสูงนะคะหลายประเทศก็กำลังซื้อสูง
อืม ฮะ
ก็เป็นโอกาสดีสำหรับคนไทยผู้ประกอบการที่สนใจจะขายสินค้าไปยังตลาดประเทศเหล่านี้
อืม
เพราะว่าสิ่งที่เราได้จาก อาเซบ คือแม้ว่าที่ผ่านมาเราอาจจะมี เอฟ ที เอ จับคู่กับบางประเทศอยู่แล้วอย่างไทยมี
อ่า
เอฟ ที เอ อาเซียนจีน
อ่าเรามีกับจีนแน่นอนอืม
นะคะไทยญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอเป็น อาเซบ เนี่ยค่ะ สามประเทศก็คือจีนเกาหลีใต้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาลดภาษี ให้ประเทศไทยเนี่ยเพิ่มเติมภายใต้ เวที อาเซบ
อ๋อของเดิมที่จับคู่กันเนี่ยเขาอาจจะลดอยู่แล้วแต่พอมาเจออาเซบเข้าไปก็เพิ่มอีกอ๋อ
ค่ะ ค่ะ เพิ่มอีกลดมากอีกแล้วก็สินค้าบางสินค้าที่ยังไม่เคยลด
อืม
มาลดให้ประเทศไทยในอาเซบ
ฮะ
นะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นสินค้าเกษตรนะคะพวก น้ำผลไม้อาหารกระป๋องและแปรรูปบางชนิด
อืม
เขาก็ลดเพิ่มให้จากที่เขาอาจจะเคยลดหรือไม่เคยลดในที่ผ่านมา
ฮะ
ค่ะ
ถ้าเราคิดเร็วๆคร่าวๆอาเซียนมีคนสักหกร้อยกว่าล้าน
ค่ะ ค่ะ
เรากำลังบอกว่าอีก สี่ห้า ประเทศเนี่ย
ค่ะ
มันปาเข้าพันหกร้อย พันเจ็ดร้อยล้านเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
นี่คือนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดในสองห้าหกห้า
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ปัญหาแล้วครับถ้าถ้าเราจะสรุปทั้งหมดอ่ะอย่าเราไม่ได้มองในความในความสวยงามอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในด้านของปัญหาเองถ้าจะสรุปออกมานี่มีอะไร
ค่ะ จริงจริงๆแล้วถ้าเป็นเรื่องความตกลง อาเซบ จริงๆเนี่ย ตอนที่เราจะสรุปผลการเจรจาเนี่ยทางกรมเจรจาได้มีการเชิญ กลุ่มผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ต่างๆเนี่ยนะคะมาพูดคุยกลุ่มเกษตรกรแล้วเราก็พบว่าข้อกังวลในแง่ปัญหาเนี่ยมันน้อยมากเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีการจับคู่ทำ
อืม
เอฟ ที เอ กับในสมาชิก อาร์ เซ พี อยู่แล้ว
อ่า
นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเราไม่ได้กังวล
เหมือนกับชินในระดับหนึ่งมาแล้วอืม
ใช่ค่ะเราไม่ได้กังวล ส่วนใหญ่เนี่ยเรามองว่าน่าจะได้ประโยชน์แต่อย่างที่เรียนคุณต้นว่าเราเองเนี่ยเราก็มีมาตรการที่จะดูแลปกป้องนะคะผู้ประกอบการในประเทศที่ได้รับผลกระทบจากอย่างเช่นการทุ่มตลาดหรือการไหลมาของสินค้านำเข้าในปริมาณเยอะเขาก็สามารถใช้มาตรการที่เราเรียกว่าเซฟการ์ดได้
ฮะ ครับ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นมาตรการเหล่านี้เราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้ให้ผู้ประกอบการผู้ผลิตในประเทศได้รับทราบนะคะ
ฮะ ครับครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดไปแล้วปัญหาถ้าถ้าสมมุติผมนะปัญหาก็คือกลัวที่สุดคือสภาวะการเมืองมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างนี้เอามัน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 เกี่ยวพันทุกอย่างไหมผมเข้าใจท่านอธิบดีไม่อยากจะคุยถึงหรอกแต่สภาพความต่อเนื่องของนโยบายสภาพความต่อเนื่องของการเมืองมันมันมีผลด้วยไหม
ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะก็ก็คงก็คงมีนะคะเวลาเราทำการค้าเราก็ต้องการอะไรที่ชัดเจน
อ่า
นะคะแน่นอนแล้วก็มั่นใจได
อ๋อ้เพราะยิ่งปีหน้า
จะได้วางแผนได้
เราเห็นอย่างนี้นะสมมุติเกิดมีอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นมานี่
ค่ะ
มันลำบากเลยนะผมว่าลำบากไหมถ้าเปลี่ยนม้ากลางศึกกลางลำธารนี่ลำบากไหมฮะ
ค่ะก็คงลำบากอยู่ค่ะ
นะครับเอาละครับนี่ก็คือโฉมหน้าที่ประเทศไทย
ค่ะ
ในส่วนของการเจรจาธุรกิจการค้ากำลังจะเดินเข้าไปสู่
ค่ะ
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับทั้งหมดมีสิบประชุม
สามร้อยหกสิบห้าค่ะ
สิบ
ในในส่วนที่กระทรวงพาณิชย์รับผิดชอบ
ห้า
มีประมาณสิบการประชุมแต่ยังมีหน่วยงานอื่นๆนะคะที่เขาก็ยังรับผิดชอบจัดเอเปก
ครับ
ในส่วนความรับผิดชอบของเขาค่ะ
ครับแล้วถ้าสมมุติประชาชนอ่าเอาละพอเข้าปีหน้าปั๊บมันก็จะเดินโหมดเต็มตัวเลยผมถามเผื่อไว้ก่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
ใครมีอะไรสงสัยใครต้องการอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรสามารถที่จะติดต่อไปที่ทางกรมได้ไหมฮะ
ได้ค่ะก็ง่ายๆเพราะเดี๋ยวนี้คิดว่าช่วงโควิดทุกคนก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตออนไลน์กันเป็นท่านก็ใส่คำว่ากรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
ครับ ฮะ อ่า ครับ
นะคะเพื่อจะดูข้อมูลที่อยู่ในเว็บไซต์ของกรมก็จะมีที่ติดต่อเราเราเดี๋ยวนี้เราไม่จำเป็นต้องเดินทางมากรมเพื่อมาเอาข้อมูลแล้ว
อ่า ครับ
ก็สามารถติดต่อผ่านออนไลน์ได้ค่ะ
อันนี้เรียกว่าถ้าเป็นอาหารนี่พร้อมเสิร์ฟแล้ว
ใช่ค่ะ
ท่านสามารถที่จะตักทานได้เลยอ่าเอาละครับวันนี้ต้องขอบพระคุณท่านมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ